สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายสิริพงศ์ธนายิ่งเจริญนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว concealer นะครับ ของยี่ห้อเอ่อ COLLECTION นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะแบบว่าดูหรูหรามากครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะสมกับ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบว่าต้องการที่จะแบบปกปิดรอยด่างดำบนใบหน้าอะไรพวกนี้นะครับผม หรือว่า ปกปิดพวกสิ่งที่แบบเราเราไม่ต้องการที่จะโชว์ครับ ก็คือตัวนี้เป็นเบอร์เอ่อเบอร์ศูนย์หนึ่งครับ เป็นเบอร์ที่ใสที่สุดขาวที่สุดครับ เรามาดูเนื้อครีมกันดีกว่าว่าเป็นยังไง อ่าผมจะลองเทสดูนะครับ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยครับ มันจะใสๆสว่างสว่าง ตัวนี้นะครับ มันมีข้อมีจุดเด่นอยู่ตรงที่มัน คนที่คนที่ขาวมันมันมันจะแบบว่าปกปิด รอยที่แบบว่า รอยรอยที่แบบมันมันค้ำอะครับ ค่อนข้างได้ดี ครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ